สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้มากินข้าวกับแม่มอนน้องก้าด้วยค่ะ วันนี้แม่มอนน้องก้ามีข้าว มีกับข้าวอีกอย่างพี่น้องกินง่ายๆแม่มอนเป็นคนโบเรื่องมาก กินเพื่ออยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะ มีซุปหน่อไม้ เกอันนะซุปหน่อไม้ดองพี่น้อง แจ่วหน่อไม้ดองบ้านแม่มอนเอิ้นแจ่วหน่อไม้ดองบางคนก็เอิ้นซุปหน่อไม้ดองเนาะ อันนี้ก็มีย่างตับพี่น้องแม่ม่อนซื้อตับมาแล้วแม่ม่อนก็สิมาย่างเองใส่เตาอบเนาะนี่ก็ย่างปลาแม่ม่อนก็สิย่างปลาใส่น้ำกัน แล้วก็ปิ้งตับ อย่าลืมนะคะ แม่ม่อนบ่ลืมจักเสือนี่ของรักคือปลาร้าค่ะซื้อมาเหมือนนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีผัก มีอันนะบ้านแม่ม่อนเอิ้นผักหนอกแต่นี่เขาเอิ้นใบบัวบกบ่หรืออีหยังกินซ้ำในซ้ำอีหยังซ้ำใจบ่แม่นซ้ำใน พูดเล่นเนาะพี่น้องหยอกกันหยอกเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องพี่ นี่เด้ ผักหนอกบ้านแม่ม่อนเอิ้นผักหนอก อันนี้เขาเอิ้นอันนะ อะไรครับอันนี้ผักอันนะอีหยังผักอีสมดังขมแม่ม่อนเก็บมาว่าสิลวกเลยบ่ได้ลวกซ้ำ ผักอันนี้อยู่ในเฮือนน่ะพี่น้องเสียออกนะเต็มเลยมีแต่ผัก ผักซีใบเลื่อยมากินกันเลยนะคะ อันผักอันนี้แม่ม่อนบ่เคยกินดิบพี่น้องกินดิบได้บ่ แต่แม่ม่อนเบิ่งคลิปเพื่อนๆคือบ่เห็นว่าอันไผพากินดิบเนาะพี่น้องอันนี้ผักขมผักอีสมลำขมมันนะแม่ม่อนเก็บอยู่ในอันนี้แหละอยู่ในเฮือนเนี่ย แต่ข้าลวกกินบ่หรือว่าออมใส่คบใส่เขียดเห็นอยู่ แต่ว่าอันกินดิบยังบ่เคยเห็นเนาะแต่แม่ม่อนเบิ่ง YouTube มาอันเพื่อนๆไปเห็นเพื่อนๆกินดิบจะกินดิบได้บ่เนาะพี่น้องให้กินดิบได้บอกแม่ม่อนในเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ว่าเบิ่ง YouTube แม่ม่อนเนี่ยว่าโอ๊ยกินได้แม่ม่อนบอกให้เด้อและกินโซ่พร้อมนะ <laughs> จะได้ไปแกล้งแม่ม่อนน่ะมาว่าโอ๊ยกินได้เด้อแม่ม่อนได้กินดิบเพราะว่ากินดิบได้ อย่างงั้นบ่เอานะต้องกินโซ่ได้พี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องมากินกันเพราะหลายใหญ่ห่างใหญ่ม่อนกินเถอะเนาะ มาฮะเห็นไหมอันแนวหมัก จับหัวมาว่าอันนี้อยู่อันปิ้งตับไก่ตับหยังนี่ก็บ่กินเด้มือใส่คือปลาร้าโลดพี่น้องนี่นะ มามาค่ะ กินกันด้วยขวดน้ำมาตั้ง ตับ ถึงง่ายไก่ ข้าวเหนียวมันนี่ บัวใบบก หนอกก่อนนะว่าเออ แก้วแม่สม ไม่กินนะ กินไหม เนี่ยผักไข่ทอง อืมผักอะไรพี่น้องเอ้ย ใจไม่สม กินใจเถอะใจไม่สม ก็จะให้กิน ปลาหมออะไรพี่น้องเอ้ย มันอบเอา ไม่ได้ย่าง มันย่างที่ใส่ใส่ถ่านเนาะ เอาถ่านย่าง เบิ่งน่ากินเราเบิ่งกันน่ากินดิบเราเบิ่ง ไอ้สมดังคมลอกเบิ่งพี่น้อง มันคือเป็นยังไง เคยกินดิบ เขาขึ้นเดียวพี่น้องมันบ่อยากแซ่บไปแล้วเนาะ มันกับพี่กับน้องเพื่อนเพื่อนยูทูบ ป้าบ่เอาอัน ยูทูบ ตัวของอันแม่ไปสวนเมื่อวานของน้องหนิงอะลง เดี๋ยวสักครู่แหละ มันย่างกรอบๆพี่น้องเลย ป้าถูกผักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดนแล้ว แจ่วหน่อไม้ส้ม มันคนกัน เฮ็ดแจ่วให้ส้มเฮ็ดดิบพี่น้องเอาปั้นร่างดีเดี๋ยวปั้นตำด้วย แต่แม่ม่อนต้มก่อน แต่แม่ม่อนบ่ได้ให้อ่ำ มันบ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันสิต้มก่อน ต้มใส่พริก หัวหอม ต้มแล้วแล้วก็ปั้นน้ำมันออก มันก็สิได้เอามาตำ มันบ่อยากหอมปานใด บ่อยากหอมหน่อไม้ดอง แค่แม่นเฮาตำดีให้มันสิหอมแซ่บ ถ้าเฮาตำสุกแบบนี้ต้องใส่ขิงด้วยพี่น้องโอ้โหค่ะ ซอยใบขิงใส่ จังแซ่บ คักคัก <coughs> ใบบัวบก ผักหนอก เอิ้นเอิ้นผักหนอก ลาบปลาเด้เนาะ ลาบปลาแล้วก็ม้วนแบบนี้พี่น้อง ม้วนแบบนี้แล้วก็ตุ้ยปลาตุ้ยอันลาบปลาดิบลาบปลาเหลวบ้านแม่มอนเอิ้นลาบปลาเหลวเนาะ เฮาอบเอาให้มันบ่อันบ่แซ่บคือเฮาย่างเด้อ อบแล้วมันสิแห้งลงไปคันเฮาย่าง มันก็สิแซ่บ อันนี้ย่าง มันแซ่บมันสิยังเป็นแบบแซ่บๆเป็นแบบอันเปียกๆเนาะ ถ้าเฮาย่างมันสิแห้งลงแห้งลงแห้งลงมันสิบ่แซ่บพี่น้อง มันอบ มันบ่มีถ่าน เตาอบอบเอา มันจะแห้งกระแดงลง ปลาคือกัน เขาย่างเขาอบเอามันแห้งลงแห้งลงบ่เป็นอัน ตำมา หญ้า เก็บผักหนอก ไปโพดผัก ไปโพดผักแล้วเก็บผักหนอกมา ผักหนอก เอิ้นผักหนอกของหัวแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แม่มอนมีแต่อัน น้องอีสาน มันบ่มีคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอิ้นผักหนอกก็ซื้อหูกัน แข็ง ไต ไตไก่ กำลังสิว่าไตมัน มันบ่มีไตนะพี่น้องมีแต่ไตไก่ แดงแดง แดงแปง กินข้าวใหม่เด้คือสิหอมหุยๆข้าวเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวเก่าซื้อสองร้อยกว่าบาท ข้าวเหนียว สองร้อยเจ็ดสิบ สิบห้าโล สิบห้าโลสองร้อยเจ็ดสิบ อันร้านบนเคยไปซื้อถามเขาเขาใหม่มีหรือเปล่าเขาบอกมีแล้วเขาแต่มันแพงเลยเขา เออบริษัทมาขายคืออะไรบ้าง สองร้อยเจ็ดสิบกับสามร้อยนี่ก็ คือเงินสามสิบกับพ่อซื้อมากินแล้วพี่น้อง มันหอมมันแซ่บ กินบ่เบิดถึงมันสิปิดเอาใบมันแบบนี้ มันสิไปปั่น ไปปั่นมากิน กัดไตไก่ หัวคอน เขายากแล้วมันเหนียว เขายากแล้วมันแห้งมันคือเขาปิ้งเนอะเขาปิ้งเขาเนอะเขาอบ ก็
เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะแม่
มันก็กินแป๊บเดียวพี่น้องไม่ม่อนเดือดตาเบิ่งเดียวขึ้นสิบสอง เบิ่งนะมันยาวไปเลยเนาะพี่น้องได้ยาวไปหลายกับพี่พี่น้องๆคุณป้าหน้าอากับขี้ข้านเบิ่งได้ว่าโอ้ยอยากเบิ่งจบคลิปก็ยาวไปแท้ๆไม่ม่อนเหรอวะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่ม่อนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ม่อนน้องก้าเด้อจ้ะเด้อพอมีกำลังใจลงคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย